มาอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเมื่อสักครู่แอปเป๋าตัง
ค่ะ
แอปเป๋าตังเนี่ยก็ต้องมีโครงการเราชนะบางคนก็มีโครงการคนละครึ่งทีเนี้ย
อืม
ในโครงการเราชนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้สิทธิ์เราจะต้องมีโทรศัพท์มือถือ
อาใช่ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านที่โนนแดงค่ะปกติแล้วผู้สูงอายุใช้ไม่เป็น
อือฮึ
ก็ต้องลงทุนไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เพื่อที่จะลงทะเบียนแอปพลิเคชันเราชนะนะคะรับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพจากภาครัฐค่ะ
อืม
มีชาวบ้านเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าร่วมลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือจากภาครัฐในโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่ในระหว่างขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ชาวบ้านต้องถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็สแกนใบหน้าหลายๆคนมักจะพบปัญหาก็คือไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ถึงแม้ว่าจะมีการพยายามลงทะเบียนเท่าไรก็ไม่ผ่านสักทีค่ะจึงทำให้ชาวบ้านต้องไปใช้บริการยืนยันตัวตนจนแน่นที่ธนาคารกรุงไทยประกอบกับมีชาวบ้านในบางส่วนด้วยที่เขาไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารเดียวกันเหมือนกันนะคะจึงทำให้ต้องไปต่อคิวใช้บริการลงทะเบียนที่กรุงไทยเป็นจำนวนมากชาวบ้านหลายรายก็เกิดความไม่สะดวกค่ะเพราะว่าจะต้องเสียเวลาทั้งวันจึงต้องลงทุนไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่มาเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องไปเข้ารับบริการที่ธนาคารค่ะ
อืม อ๋อค่ะทางผู้สื่อข่าวก็พาลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองตาโลนะคะตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุก็มีการนั่งจับกลุ่มใช้โทรศัพท์สแกนใบหน้าเพื่อจะลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งจากการสอบถามนายสมหมายผิผวนนอกนะคะบอกว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าไม่สามารถใช้ระบบสแกนใบหน้าได้นะคะครั้นจะเดินทางไปใช้บริการที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย คุณตาก็บอกว่าก็ทราบว่ามีคนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไปไม่ทันเข้าคิว เพราะว่าต้องไปใช้บริการธนาคารกรุงไทยที่อยู่ต่างอำเภอ
ค่ะ
ห่างไปเนี่ยประมาณ
อืม
30 กิโลเมตรนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ในราคา 2,700 บาทนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เข้าร่วมโครงการเราชนะ รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพจากภาครัฐนะคะ ซึ่งนอกจากตัวเองเนี่ยก็ยังมีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านอีกหลายๆคนนะคะที่มีการลงทุนไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มาเหมือนกันค่ะเพื่อที่จะให้ได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพจากรัฐบาลได้สะดวกขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะก็เชื่อว่ามีคนที่ต้องลงทุนไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มาใช้ก็กลายเป็นว่าจะต้องเพิ่มภาระในการนำเงินไปซื้อมือถือเพื่อมารับเงินค่าครองชีพจากภาครัฐแต่ชาวบ้านหลายๆท่านก็บอกว่า
ค่ะ อืม ใช่
ก็ยินยอมดีกว่าไปเสียเวลาที่ธนาคารทั้งวัน
อา ใช่ค่ะ